ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เฉือนจมูกตัวเองด้วยมีดโกนคมกริบ เลือดสาดกระเด็น หลวงพ่อยี ศิษย์เอกหลวงปู่ใหญ่ ยืดเงินเหรียญบาทแข็งๆ ให้เหนียว คล้ายตังเม หลวงพ่อยีเป็นชาวลพบุรี เชื้อสายมอญ เมื่อเล็กได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาบิณฑบาต ขอตัวหลวงพ่อยีไปเลี้ยง พ่อแม่ท่านมีความศรัทธาต่อพระธุดงค์รูปนี้มาก จึงยอมยกให้ ท่านเล่าว่าเป็นที่แปลกประหลาดมาก เพราะเมื่อตอนที่พระธุดงค์รูปนี้มาบิณฑบาตในหมู่บ้าน รูปร่างท่านดูชราภาพมาก แต่เมื่อพ้นหมู่บ้านแล้ว ท่านหยิบลูกอมลูกเล็กๆมาอมไว้ในปาก ทันใดท่านกลับกลายเป็นหนุ่มขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระธุดงค์รูปนี้เรียกกันว่าหลวงปู่ใหญ่ ก่อนที่ท่านจะสั่งสอนการภาวนานั้น ท่านทดสอบจิตใจก่อน โดยขอจมูกเป็นค่าครู ใครๆก็ไม่กล้า มีแต่หลวงพ่อยี หรือเด็กชายยีในขณะนั้น หยิบมีดโกนขึ้นมาแล้ว เฉือนลงที่จมูกตนเอง เลือดสาดออกมาอย่างมากมาย แต่เมื่อหลวงปู่ใหญ่เอามือของท่านลูบเพียงครั้งเดียว แผลก็หายเป็นปลิดทิ้ง ทั้งหลวงปู่ใหญ่ได้พยากรณ์ว่า ต่อไปไอ้หน้าบากก็คือเด็กชายยีผู้นี้ จะเป็นผู้มีพลังจิตแก่กล้า เป็นที่พึ่งของสมณะชีพราหมณ์ได้ในอนาคต ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นทุกประการ หลวงพ่อยีได้ออกธุดงค์ตามป่าเขาหลายแห่งจนอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระ ได้ออกธุดงค์ไปเรื่อยๆตามป่าเขาทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เคยไปถึงประเทศพม่าเวียงจันทน์มาลายู หลวงพ่อยีท่านเล่าว่าท่านออกธุดงค์หาความวิเวกจนมองเห็นนรกสวรรค์ ยามที่ออกโปรดสัตว์ในตอนเช้าจะมีเทวดานางฟ้ามาตักบาตรให้ตลอดเวลา ได้บวชเป็นพระถึง ยี่สิบแปด พรรษา อายุได้ประมาณ ห้าสิบ ปี เมื่อเล็งเห็นว่าตนยังมีกรรมอยู่ จำเป็นต้องลาสิกขาบทออกมาเป็นฆราวาส หลังจากนั้นก็ออกท่องเที่ยวไปหลายจังหวัดใช้ชีวิตแบบฆราวาสเต็มที่ จนครั้งสุดท้ายได้มาหักล้างถางพง ณ บริเวณที่วัดดงตาก้อนทองนี้ สมัยนั้นยังเป็นป่ารกชัฏอยู่ มีที่ดินทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้า ไร่ เคยประกอบอาชีพเป็นอาจารย์ศักดิ์อยู่ยงคงกระพันชาตรีให้กับลูกศิษย์ลูกหาอยู่พักหนึ่ง ต่อมาได้ออกบวชใหม่เป็นครั้งที่สอง หลวงพ่อยีได้ตกลงใจยกที่ดินเป็นที่ของสงฆ์เสียส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ให้คนเขาเช่าต่อไป หลวงพ่อยีได้ร่ำเรียนกรรมฐานจนได้อภิญญาสมาบัติ สามารถบิณฑบาตข้าวเทวดาโดยการนำเอาบาตรที่ว่างเปล่าไปขอข้าวเทวดาที่หน้าต้นไม้ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาได้ แต่กลับมีข้าวสีเหลืองอ่อน มีกลิ่นหอม พร้อมทั้งดอกไม้แปลกๆ บางครั้งมีลูกประคำทองคำปรากฏขึ้นมาด้วย หลวงพ่อยีสามารถคว้าเหรียญสมัยรัชกาลที่สี่ในอากาศได้ แล้วยืดเหรียญแข็งๆให้เหนียวคล้ายยืดตังเม เสร็จแล้วตัดเป็นท่อนเล็กๆ ม้วนเป็นตะกรุด แช่ลงในน้ำมนต์ ตักขึ้นมากลายเป็นตะกรุดทองคำแท้ ท่านสามารถหุงข้าวธรรมดาให้กลายเป็นทองคำ สามารถเสกกระดาษธรรมดาให้กลายเป็นธนบัตร สามารถเสกน้ำเปล่าๆ น้ำเหล้า น้ำมะพร้าว ให้กลายเป็นพระสมเด็จ สามารถเสกยารักษาบำบัดโรคต่างๆ ให้ผู้คนใช้รักษาบำบัดจนหายจากอาการเจ็บป่วยโรคภัยทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งยังมีญาณหยั่งรู้ในความคิดของสัตว์และคนรู้เหตุการณ์ในอดีตล่วงมาแล้วและอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอย่างแม่นยำ การสร้างปาฏิหาริย์ทั้งหลายหลวงพ่อยีมักบอกว่าท่านไม่ได้ทำแต่ทุกครั้งท่านจะส่งกระแสจิตไปหาหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่ท่านมาช่วยทุกครั้งไป ท่านเจ้าคุณถาวร หรือบุคคลที่หลวงพ่อยีทำนายไว้ว่าจะมาช่วยทำนุบำรุงวัดดงตาก้อนทอง นอกจากนี้ท่านเจ้าคุณถาวรยังได้สมบัติต่างๆของหลวงพ่อยี รวมทั้งตำราต่างๆ ต่อมาท่านได้ทดลองวิชาตามหลวงพ่อยี ก็ปรากฏว่าสำเร็จเป็นที่น่าอัศจรรย์ ดังเช่นการนำไข่ยอดใบสีมาทุบให้ละเอียดแล้วนำมาเผา ท่านเจ้าคุณถาวรทำตามตำรา ไข่ยอดใบสีกลายเป็นทองคำอย่างน่าอัศจรรย์ ปัจจุบันนี้ไข่ทองคำนั้นได้นำไปถวายแก่หลวงปู่ศรีจันทร์ วัดโพธิสมภรณ์ จังหวัดอุดรธานี หรือการนำเอาข้าวทิพย์ของหลวงพ่อยีที่ได้จากการบิณฑบาตเทวดามาทดลองหุงร่วมกับข้าวธรรมดา ดูปรากฏว่าข้าวธรรมดาทั้งหมดกลายเป็น พลอย กลายเป็นข้าวทิพย์ตามไปด้วยมีกลิ่นหอมแปลกๆประหลาด ฟุ้งไปทั่วกุฏิเป็นที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้ที่เป็นสักขีพยานทั้งสิ้น ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อยีมีมากมาย ดังเช่นที่กล่าวมาแล้ว นับเป็นพระเกจิรูปหนึ่งที่มีฤทธิ์อภิญญาที่สูงส่งของเมืองไทย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่